สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกประจำเช้าวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่นอร์เวย์ก็เปิดบ้านเอาชนะไซปรัสไป สามหนึ่ง นอร์เวย์ได้ประตูจากโอลาโซบาเคนกับเออร์ลิงฮาแลนด์ที่เหมาไปสองประตูส่วนไซปรัสได้หนึ่งประตูจากคาสตานอส สกอตแลนด์ก็เอาชนะจอร์เจียไป สองศูนย์ ครับวันนี้คาลัมแม็กเกเกอร์กับสกอตแม็กโทเมเน่ช่วยกันทำประตู มูกาเฟโลแพ้กับอัลเบเนียไป หนึ่งสาม มอลโดวาเฉือนเอาชนะโปแลนด์ไป สามสอง ออสเตรียเอาชนะสวีเดนไป สองศูนย์ เอสโตเนียก็แพ้ให้กับเบลเยียมไป ศูนย์สาม ครับวันนี้เบลเยียมได้ประตูจากโรเมโลลูกากูครับเหมาสองอีกหนึ่งลูกมาจากโจฮันบากายโก บัลแกเรียก็เสมอกับเซอร์เบียไป หนึ่งหนึ่ง ฮังการีเอาชนะลิทัวเนีย สองศูนย์ บอสเนียแพ้ให้กับลักเซมเบิร์กไป ศูนย์สอง ไอซ์แลนด์แพ้กับโปรตุเกสไป ศูนย์หนึ่ง วันนี้โปรตุเกสได้ประตูชัยจากคริสเตียโนโรนัลโด ส่วนลิกเตนสไตน์ก็แพ้ให้กับสโลวาเกียไป ศูนย์หนึ่ง เช่นกัน ไปดูกันที่ตารางคะแนนครับ เริ่มที่กลุ่ม เอ อันดับหนึ่ง สกอตแลนด์เก็บไป สิบสอง คะแนนเต็ม อันดับสอง จอร์เจีย และอันดับสาม นอร์เวย์มีทีมละสี่คะแนน อันดับสี่ สเปนมีสาม อันดับห้า ไซปรัสยังไม่มีคะแนน กลุ่ม E อันดับหนึ่ง เช็กเก็บไป เจ็ด อันดับสอง อัลเบเนียมี หก อันดับสาม โมลโดวามี ห้า อันดับสี่ โปแลนด์มี สาม อันดับห้า หมู่เกาะแฟโรเก็บไป หนึ่ง กลุ่ม F อันดับหนึ่ง ออสเตรียเก็บไป สิบ อันดับสอง เบลเยียมเก็บไป เจ็ด อันดับสาม สวีเดนมี สาม คะแนน อันดับสี่ และก็ห้า เป็นเอสโตเนียกับอาเซอร์ไบจานมีทีมละหนึ่งแต้ม กลุ่ม G อันดับหนึ่ง และก็สอง เป็นฮังการีกับเซอร์เบียมีทีมละเจ็ด อันดับสาม มอนเตเนโกรมี สี่ อันดับสี่ บัลแกเรียมี สอง อันดับสุดท้ายลิทัวเนียเก็บไป หนึ่ง คะแนน กลุ่ม J อันดับหนึ่ง โปรตุเกสเก็บไป สิบสอง คะแนนเต็ม อันดับสอง สโลวาเกียมี สิบ อันดับสาม ลักเซมเบิร์กมี เจ็ด อันดับสี่ และก็ห้า เป็นบอสเนียกับไอซ์แลนด์มีทีมละสาม ส่วนอันดับสุดท้ายลิกเตนสไตน์แพ้รวดไม่มีคะแนน แล้วส่งท้ายกันไปด้วยโปรแกรมยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกจะกลับมาอีกทีในช่วงเดือนกันยายนที่จะถึงนี้